วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนแรกของปีพุทธศักราชส5ง2ันะจ้าครับปีที่ผ่านมาที่ต้นเดือนใครมาทุกครั้งจ้ะสาธุเก<า>ือบทุกครั้งเลยจ้ะสาธุมาทุกครั้งสิจ้าเพราะว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยากแล้วมันก็เป็นบุญใหญ่ที่จะติดตามตัวเราไปแต่พบเบื้องหน้าที่ว่าเป็นบุญใหญ่เพราะว่าไปถูกตัวจริงของความเป็นปรรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพันลานในอายตนะนิพพานในอนุภาพของวิชาธรรมกายที่มาหาปูชนียาอาจารย์ท่านเชี่ยวชาญนะจ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยากจ้ะ ในการทำบุญทั่วไปว่าได้บุญเยอะแล้วนี่นะจ๊ะถ้าเทียบกับการบูชาคราบละยังไปถึงนี่แล้วเอาของหยาบถวายภิกษุสำเนยียผู้พื่ธรรมนี่อันนี้ได้อันนี้สูงมากเลจ๊ะถ้าปะกติธ,ธรรมดาก็เหมือนน้ำสักตุ่มหนึ่งแก้วหนึ่งตุ่มหนึ่งแต่นี่เหมือนฝนตกลงมาในจักรวาลที่ไม่มีลมพาย,ยุนะ่ะ มันเยอะเยอะมากๆนะจ๊ะเนี่ยหลวงพ่ออยากให้ลูกๆทุกคนได้บุญเยอะนะไม่ค่อยอยากให้การในวันอาทิตย์ต้นเดือนส่วนวันอาทิตย์ธรรมดาถ้าเราติดภารกิจที่จำเป็นจริงๆแล้วอยู่ห่างไกลเราก็ไม่มาบ้างก็ไม่เป็นไรแต่อาทิตย์ต้นเดือนนี้ต้องมากันนะจ๊ะ ไม่อยากให้ตกบุญนะปีหนึ่งก็มีเพียงสิสองครั้งสิบสองครั้งนั้นน่ะเพราะนั้นไม่ควรขาดกันนะจ๊ะปีนี้เราเปิดเราเริ่มสก, 2, 2กัดสองรอยห้าสิบสองก็วันนี้อาทิตย์เดือนแรกเราทำแล้วเพราะฉะนั้นสั่งสมบุญไปให้ครบสิบสองเดือนนะจ๊ะสิบสองครั้ง ในปีนี้เวลาปีหน้าอาทิตย์ต้นเดือนแรกของปีหน้าหลวงพ่อก็จะถามอย่างนี้แหละครับเราจะได้มีความปลื้มปิติใจกันนะจ๊ะบุญทุกบุญที่เราทำนี่มีความสำคัญมากๆในเดียวทำครั้งหนึ่งใช้ได้หลายครั้งนะใช้ได้หลายครั้งในเดียวแล้ว เหมือนอย่างนี้เหมือนรถรถเก๋งอ่เนี่ยรถยนต์เขาใช้เวลาผลิตให้สำเร็จรูปเป็นรถเก่งแค่นาทีเดียวนะใช้ได้กี่นาทีคันหนึ่งเนี่ยหลายปีกี่นาทีเจะหลายนาทีอีวันหลายหลายหลายกี่อาทิตย์หลายหลายอาทิตย์กี่เดือนหลายหลายเดือน กี่ปีหลายปีใะจากนาทีเดียวไปเลยหลายปีบุญเราทำครั้งหนึ่งนี่ก็ใช้นี่นะจ๊ะอีกหลายครั้งนะหลายภพหลายชาติเลยถ้าเราได้ศึกษาพระเทปิฎกจะเห็นเวลาพระเจ้าท่านพยากรณ์ผู้ที่ทำบุญแล้วท่านบอกอน,นิสงสนะ์เนี่ยจะได้ไปเกิด เป็นพระเจ้าจากาักรพรรดิเท่านั้นชาติแล้ต่อมาจะได้เป็นพระราชาผู้มีอนุภาพอีกเท่านั้นชาติแล้วก็เป็นพระราชาธรรมดาอีกเท่านั้นชาติบ,บางทีเราฟังแล้วเรานึกไม่ออกนะเอ๊ะททีเดียวทำไมค้ากำไรเกินควรนะมันไม่ใช่มันเหมือนรถนี่แหละที่หลวงพ่อประมายฟ้ง มันไม่ใช่เรื่องค่ากำไรแต่ว่าเป็นเรื่องผลแห่งบุญมันจะส่งต่ดต,ต่อกันไปอย่างนั้นถ้าต้นบุญถ้าต้นบุญนะจ๊ะก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนั้นแหละถ้ากลางบุญครับพระราชาที่มีอนุภาพจะปลายบุญครับพระราชาประเทศสลาดนย่เนี้ยไดกออกไปจ้ะนี่ออกไหมออเออเนี่ยเราจะได้ตามกระทันยังไง อย่างเงี้ยมีต้นบุญกลางบุญปลายบุญเวลาบุญส่งผลเนี่ยอย่างงี้ไงเวลาไปอยู่ในเทวโลกใหม่ๆหมบุญสง่งผลกับสมบัติเยอะเยอะพอกลางบุญมันก็เริ่มยันยันแล้วพอปลายบุญก็ยันที่สุดพอหมดบุญก็ตุบลงมาเทวดาตกสวรรค์เนี่ย ตามทันไหมเจ๊เอองี้แนะทีนี้ถ้าเราทำบุญทีเดียวแล้วเราไม่ทำอีกมันก็หมดไปหอจากหมดแล้วยังไม่พอนะบาปมันจะได้ช่องเพราะถ้าไม่ทำบุญมันก็ต้องทำบาปมันจะอยู่ว่างๆให้เฉยไม่มีในใจเราเนี่จะมีสามสิ่งเข้ามาอยู่ในใจนะมีบุญเขามายึดครองใจ ให้เราคิดชั่วผู้ชั่วทำชั่วเออถ้าบุญนี่คิดดีพูดดีทำดีถ้าบาปก็คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งไม่บุญไม่บาปเรื่อยๆเฉยๆจะคิดว่าแค่นี้ก็ทําความดีเพียงพอแล้วเพราะเราไม่ได้ไเบียดเบียนใครแต่ลืมไปแบบเบียดเบียนตัวเองที่บัดเดีสั่งสมบุญอย่างนี้ไงอย่างนี้นะจะมีอยู่สามประเภทเข้ามา อยู่ในใจของเราถ้าเราไม่ได้สั่งสมบุญเยคู่ปรับกันคือบาปอากุศลไอ้ไม่บุญไม่บาปข้ามามกับมันก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะจ๊ะอย่ายวมากก็ถอยหลังนิดหน่อยแต่ถ้าบาปเข้ามานี่มันถอยยาวเยยีหตามทันไหมจ๊ะถอยจากมนุษย์ไปอยู่ในมหานรกนูน่นนี่ไง ราะนั้นถ้าหากเราใช้บุญเก่าไปไม่ไทําบุญใหม่เนี่ยบุญเก่าช่วงส่งผลก็ไม่มีปัญหาแต่ระหว่างนั้นไปสร้างบาปด้วยบาปก็เป็นบังสําเร็จติดไปแล้วหาช่องเสียบเอหมดกําลังบุญที่จะต้านทานได้แม้มีบุญอยู่เช่นระดับกลางบุญหรือปลายบุญแต่บาปอยู่ในระดับต้นบุญหรือหัวบุญบาปส่งผลก่อนชับไปอีกแล้วนี่ไง จึงต้องทำบุญบ่อยๆให้มันหนาแน,น่นตามทันไหมจ๊ะนี่ไงแต่จจึงตั้งทำบุญซ้ำๆๆๆๆๆให้หนาแน,น,น่นเลยจึงทั้งบาปไม่ได้ช่องเสียบเพราะบาปมันคอยหาช่องอยู่แล้วตลอดทุกอนุวินาทีนี่ละจ้ะเราจรึงจำเป็นจะต้องสั่งสมบุญให้ต่อเนื่อง บุญที่เราทำอย่างสม่ำเสมอที่ได้ให้ทบทวนบุญผ่านดนะีเอ็นซีนั่เน่ะจะก่อตัวเป็นดวงบุญเวลาส่งผลเงี้นี่นะให้จำชาตินี้ไว้ดีนะ <c oughs> แต่ตอนนี้เราเป็นอย่างนี้นะส่องกระจกดูนะ <c oughs> เดี๋ยวเวลาบุญส่งผลจะพบต่อไปไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะจะจำได้ไหมนะ <c oughs> มนี่นะ <c oughs> รวยรวยนะทั้งรูปสมบัติตั้งทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นเต็ไมไปหมดเลยพบต่อไปนี่แหละในเวาลาไปอยู่ในเทวโลกเราก็ต้องไปทบทวนบุญกันนะโดยธรรมชาติของชาวสวรรค์ธรรมชาติชาวสวรรค์เป็นปกติของเขาอะปกติของชาวสวรรค์เออเธอมาวงบุญพิเศษได้งไงเนี่ย มันแปลกนะตอนนั้นเราเห็นเป็นภาพเลยนะบอกได้อยากบอกด้วยแปลกนะผู้ถามผู้ตอบมีใจตรงนันะอยากบอกโอ้ยไม่ขาดเลยบุญเนะ่ยไงไงบุญไม่ขาดเลยโอ้ยเข้าไปได้นั่งใกล้ๆสมณะเทพบุตรจนมาหาสมณะมต้องถอยหาออมาก่อน เราเป็นกองเสบียงก็ห่างๆหน่อยแต่อยู่ในหมู่เดียวกันก็เม็นแตกต่างอะไรกันเนี่ยพราะเวลาท่านมองก็มองหมดทะลุหมดนี่นะตั้งแต่หน้าถึงหลังเสียงก็ได้ยินทั่วถึงอย่างนี้ไงต่างแต่กำลังบุญมันจะหย่อวกันเวลาลงมาเกิดมันก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างนี้นะจ๊ะพระาทิตตั้เดือนนี้นะอทิตต้เดือนนี้เรามานับหนึ่งกันแล้วนะเดือนถัดไปนี่ใครจะมาบ้างสาธุาใครไม่มาบ้างอ,อ <laughs> นี่นะ ไม่มาที่นี่แต่เราก็ดู d m เอไงล่ะ<า>แล้วเราก็ประกอบพิธีผ่าน d m เอประกอบพิธีผ่านไปบูชาข้าพราะตรงนั้นหรือเปล่าจ๊ะ<า>อ่ะไปอ่ะโอเค<า>โอเคใช้ได้นะ, <laughs> อ,ะอ,นนอันนี้เห็นใจเพราะอยู่ต่างประเทศ<า>นี่นะจ๊ะแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศแล้วแม้มีดีเอมีมศูนย์ของเราอยู่นะเขามีศูนย์ เราก็อพิธีบูชา,าพระไม่ไปนี่นี่นะเพราะฉะนั้นแม้อยู่ต่างประเทศก็ต้องไปเอาบุญนี้เนื่องจากมันเกี่ยวกับตัวของเราไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เกี่ยวกับตัวของเรานะแข่งกันต้องแข่งด้วยบุญด้วยบารมีนะเขาบอกบุญบารมีแข่งกันไม่ได้ได้จ้า แต่ไม่ได้แข่งแย่งทิ้งดีน,นะแข่งด้วยการสั่งสมบุญให้สม,ม่ำเสมอทำความดีไปพร้อมๆกันแต่ของเราควรจะทำไปเป็นทีมนะอย่างเงี้ยเพราะทากันมาอย่างต่อเนื่องแล้วลูกทุกคนนี่มีบุญมากนะถ้ามีน้อยนี่นามานั่งตรงนี้ไม่ได้หรอกเราถูกคัดเลือกมาจากออกเจ็ดพันล้านคนนะแต่ในเมืองไทยก็หกสิบกว่าล้านคนนะจ๊ะ ชาพุทธก็เยอะไอ้จะมารู้เรื่องอาทิตย์ต้นเดือนอน,นิดเดียวนะรู้เรื่องแล้วมากัอีกนิดหนึ่งนี่ไงมาแล้วมาอย่างสมบูเสมออ,อีกนิดหนึ่งเพราะนั้นมันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ธรรมดาเลยจ้ารู้ตัวเปล่าจ้ะ <Hello. S 1> <c oughs> นี่บอกให้รู้นะ <c oughs> มีบุญมีบาร,รมีมากเพราะว่าเราได้สร้างบาร,รมี ในฝไฟของอพระผู้ปราบมาเติดตามตามติดท่านมานะติดตามยาวนานคิดต่อไปอีกพระเด็บคุหลงปู่ท่านกล่าวไว้ว่าตลอดแสงโกจักวานอันนั้นต์จักรวานนิพพานถอดกายไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมาเลยนี่นะไม่มีใครรู้เลยตลอดแสงโกจักวาน ตลอดอน,นันตจกักรวาลที่มีมนุษย์อยู่นะสรพสัตว์อยู่นิพพานหอดกายนี่นะที่มีพระัรรมกายล้วนๆนั่นแหละไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมาเลยนี่หลวงปู่ท่านพูดนะนี่หลวงพ่อก็ทรงจำท่านมาเล่าเราเคยได้ยินแต่บอกซ้ำแปลว่าอะไร แปลว่าผู้ไม่รู้ย่อมอยู่ในอันตรายทําไมรู้ว่าเรื่องการบรับมานแปลว่ายังไม่รู้ยังมีฉากหลังอยู่ที่กาลังบังคับบัญญาอยู่นี่นะตามทันไหมนี่นะนี่นะนี่หลวงปู่ท่านวางนี้นะระทันระดับนี้ก่อนไม่มีใครรู้เรื่องเลยแสงกอจักวาลนัจักวานนี่สัพสัตย์เยอะไหม เยอะมาก <c oughs> นับกันไม่ไหวเลยยังไงคัดจากผู้ที่ไม่รู้จำนวนมากเหลือแค่นี้ยังไงที่ติดตามตามติดพระผู้ปรบมาณ ติดตามตามติดพระบวกมาคือเรียกคุณหลวงปู่มหาปู่เจริาจารย์ทุกท่านมานี่ไงสาบารมีน้อยนมาอยู่แถวแนวหน้าแนวหน้าในองทัพธรรมที่จะปราบ้านอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้มาด้วยกำลังบุญที่ได้สั่งสมกันติดตามติดต่อต่อเนื่องนี่นะ ติดต่อติดตามตามติดกันมาต่อเนื่องนะนี่มีพลัดบ้างบางช่วงที่น้อยอกน้อยใจอยู่ๆก็บอกจะไม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบไปเจอลังแตนที่ไหนนะ<笑><笑>หรืออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไม่ม,มีเหตุหาเหตุให้ตัวเองแล้วไม่มาอย่างนี้นะผมก็จะหลุดไป พัดพรากไปดีว่าดึงกลับมานะานี่นะตอนนี้เริ่มเริ่มรู้นิดนิดแล้วยังว่าเรามีบุญรู้อันี้นี่นะเริ่มรู้นิดนิดแต่ยังอ่านี่นี่แหลจะจ้่ที่มาสมัครใจมาสร้างพระมีกับพระผู้ปราบมาร คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพบุิดสดจันทัศโรบุคคลพบวิชาธรรมกายเรากำลังจะเข้าไปอยู่ในหมู่ของผู้รู้ที่กำลังจะรู้อย่างสมบูรณ์ตอนนี้มีกำลังมีความรู้อยู่ในระดับหนึ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แต่เกือบจะสมบูรณ์เพราะรู้ว่าที่จะไปนั้นอยู่ตรงไหน แต่ยังไปไม่ถึงหมดแรงท่าก่อนนะหมดกำลังแห่งบุญของกายมนุษย์หยาบที่ยังทรงอยู่ตามทันไหมจ๊ะ <c oughs> ทันนะ <c oughs> นี่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคัดมามีแค่นี้เทวดาอีกเยอะไหมเยอะตัวเป็นเป็น <c oughs> เ,เยอะเ,อเยอะอนี่นะแต่เรามองไม่เห็น นี่นะเออแม่มาก็ไม่มีโอกาสอย่างเราอย่างนี้ที่จะมานั่งตัวเป็นๆให้เห็นอย่างนี้นี่นะรู้ตัวว่ายังว่ามีบุญทำไมรู้ช้าอเออนี่นะนี่แะที่มานั่งในสภา,านี่แหละจ้ารู้ตัวไว้นะรู้ตัวไว้มามี ทีนี้มีบุญแล้วต้องรักษาบุญให้เป็นด้วยนะจ๊ะให้สม่ำเสมอรักษาบุญของเราไว้และสั่งสมบุญแล้วก็ทบทวนบุญของเรานะทบทวนบุญทุกวัน,ท,วนทุกวันปีติจะได้เพิ่มขึ้นดวงบุญก็จะโตนะนึกทีมันก็จะวืดนึกทีก็วืดแล้วอยากวืดจะเยอะไม่บุญยอ <Yeah, yeah. S 1> นี่ไง ถ้าอยากแข่งบุญแข่งบารมีกันนะให้เป็นนึกกันเยอะๆนี่นะนึกเยอะบุญแล้วก็โตเยอะนี่นะนึกน้อยบุญก็โตน้อยไม่นึกก็โตเท่าเดิมนี่นะเอออันนี้แล้วแต่เรานะอันแล้วแต่เราแล้วแต่เราแล้วแหละนี่ไงเราต้องตามระลึกนึกถึงบุญของเราทบทวนบุญของเราบ่อยๆให้ติดเป็นอุปนิสัย บุญที่ทบทวนให้ดูผ่านทางดี c ใครทำครบบ้างสาเกือบครบซาอาทั้งหมดถือว่าเกือบครบก็แล้วกันนะเกือบใกล้เกือบไกลนียนะเกือบครบเกือบครบใกล้ใกล้เกือบครบใกล้่กลนี่นะและต่อจากนี้ไปเราจะทำให้ครบไหมจช่ เราจะทำให้ครบไหมจ๊ะเราจะทำให้ครบไหมจ๊ะไม่ค่อยได้ยินถึงสวรรค์เลยเราจะทำให้ครบไหมจ๊ะสาธุนี่ไงนี่นะปีที่ที่ผ่านมาทบทวนบุญให้ดูแล้วนะบุญนี้เราทำบุญนี้เราขาดไปนี่นะจ๊ะเราเราจะเห็นอะไรเห็นไหมมัน ฟ้องด้วยภาพที่เอามาทบทวนนั่นยังทบทวนไม่ครบนะยังไม่ครบภาพยังไม่ครบแต่อาหานนะครบเป็นแต่เพียงไม่ได้ลงรายละเอียดนะจ๊ะเราจะเห็นว่าโอ้วันเวลาผ่านมาเราเรียกคืนมาไม่ได้แล้วเราไม่น่าเลยจะไปตกบุญนั้นแต่ปีนี้บอกแต่ต้นปีแล้วนะจ๊ะบอกแล้วนะนี่นะใครจะมีบุญ บุญบุญใหญ่บุญเขาเรียกอะไรเนะยบุญหนักสักใหญ่นในภพชาต,ติต่อไปนะต้องสั่งสมเองนะจ๊ะทําทแทนกันไม่ได้ไม่ได้ไไดต้องทําเองเราต้องออกแบบชีวิตขอเราเองออกแบบชีวิตทั้งในปัจจุบันในชาติออกแบบชีวิตทั้งในเทโวโลกออกแบบชีวิตทั้งในภพต,ต่อไปที่เราจะลงมาเกิดเพื่อสร้างบารมี ดูว่าชาตินี้เราขาดตกบกพล่องอะไรต้องทบทวนดูตั้งแต่เกิดมาดูรูปสมบัติแล้วก็ดูที่ทรัพสมบัติเราบริบูรณ์ไหมคุณสมบัติบริวารสมบัติอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะหรือทำมสมบัติการปฏิบัติธรรมเข้าถึงทำได้ง่ายหรือยากนี่เราก็ทบทวนดูเราเพราะฉะนั้น เวลาเราทำบุญลกกอธิษฐานให้ครอบคลุมนะจ๊ะอธิษฐานนี่ล้อมกรอบครอบคลุมไม่ดีทีเดียวเรายังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาสแต่ะรมดชีวิตแล้วก็หมดโอกาสนี่นะจ๊ะนี่บอกกันตั้งแต่ต้นปีนะจ๊ะมาเนี่ยที่ต้นเดือนที่4ี่มกราคมบอกกันแล้วนะ